และฝากทุกคนกด subscribe ช่องของบีมด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกหนังสือนะทุกคน ก็จะมีแจกหนังสือ แจกที่คั่น แจก Post-it แจกเข็มกลัดบาบาบา ก็จะมีแบบแจกฟรีกันด้วยนะ แต่ว่าการแจกฟรีมันก็ต้องมีเล่นเกมกันนิดนึง ถ้าใครอยากได้หนังสือฟรีนะ ก็ กด subscribe ไว้ มีแน่นอน มีกิจกรรมมาแน่นอน แต่ว่าถ้าคนกด subscribe น้อยเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยจะทำกิจกรรมแจกยังไงเนาะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาดูไหม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ กด subscribe ไว้เยอะๆ ถ้าถึงเกณฑ์ที่เรารู้สึกว่าเอ้ย คนมากพอที่จะเล่นเกมแจกหนังสือ แจกอะไรบาบาที่เรามีอยู่นะคะ ที่เราขายอยู่ เราก็จะได้มาเล่นเกมกันเนาะ แต่ถ้าคนกด subscribe น้อยก็ไม่รู้จะเล่นเกมยังไงนะคะ ก็ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย